ในการแถลงข่าวนี้นี่นะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเป็นยาจริงหรือยาปลอมแต่ที่แน่ๆคือเป็นยาเถื่อน
เราก็ไม่มั่นใจเอาไปตรวจมันก็ ค่าตรวจแพงกว่าค่ายา
ก็ยังไม่รู้ของเถื่อนอย่าบอกว่าของปลอม
การจับกุมครั้งนี้นะครับ ก็คือ เนื่องจากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทรวงสาธารณสุขได้ประสานความร่วมมือกันนะครับ โดยทราบว่ามีการลักลอบนะครับจำหน่ายยาในกลุ่มที่รักษาโรคโควิดในทางออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเป็นจำนวนมาก ทางปคบ.ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ก็ได้ทำการสืบสวน และล่อซื้อหลายครั้งนะครับ จนได้ของกลางแล้วก็ได้ทำการเข้าทำการตรวจค้นนะครับ โดยจุดแรกเมื่อได้ข้อมูลชัดเจนแล้วได้ทำการตรวจค้น ในบ้าน ย่านวังทองหลางนะครับ แล้วก็พบนางสาวฉลวยรัตน์นะครับ ซึ่งรับว่าเป็นเจ้าของของกลางนะครับจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้ทำการสืบสวนขยายผล นะครับ ก็ได้ทำการออกหมายจับนะครับ อีก2ราย โดยรายแรกเนี่ยก็คือนายประเสริฐหรือบังนะครับ ซึ่งเป็นแหล่ง กับเก็บนะครับ เก็บของยารักษาที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็เนื่องจากว่านายประเสริฐเนี่ย ปกติก็คือทำการซื้อขายนมเนยผ่านทางประเทศอินเดียอยู่แล้ว ก็ใช้ลักษณะนี้นะครับ ขนสินค้าเข้ามาในประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นก็ เนี่ยครับ ก็เข้า จับกุมนายประเสริฐ และ นางสาวคณิษฐา ซึ่งเป็นผู้ค้ารายย่อย ซึ่งขายทาง Facebook และเมื่อมีผู้ติดต่อซื้อเนี่ยก็จะวิ่งไปเอาสินค้าจากนางสาวฉลวยรัตน์แถววังทองหลาง เคสนี้นะครับน่าสนใจตรงที่ว่า เราจับเนี่ยทั้งต้นทางต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะเตือนนะครับพี่น้องประชาชนอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งนะครับว่ายากลุ่มพวกนี้ไว้รักษาเฉพาะด้านนะครับต้องให้แพทย์สั่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ท่านจะเป็นผู้ค้ารายย่อยเป็นนายหน้าแค่ขายทาง Facebook แต่ไม่มีของกลางในมือก็ผิดกฎหมายเหมือนกันครับ อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสนะครับทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับถ้าเกิดใครมีเบาะแสสามารถที่จะแจ้งเบาะแสมาได้ทางสายด่วนนะครับ1135นะครับของปคบ แล้วก็ทางเพจปคบเตือนภัยผู้บริโภคครับแล้วเราจะเข้าไปตรวจสอบครับขอบคุณครับ